สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะโปรจิ๊บจะมาแนะนำวิธีการกดจุดรีดน้ำเหลืองนะคะ คนไหนที่มานอนนวดหน้านะคะวิจุดที่หนึ่งนะคะ เราจะกดบริเวณนี้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยนะคะ จุดที่สองค่ะ วิธีการกดจุดรีดน้ำเหลืองท่านี้นะคะ จะเป็นการช่วยขับของเสียเดนน้ำเหลืองออกจากหน้านะคะทำให้หน้าเรามีความสดใสและมีความเรียวกระชับนะคะ จุดที่สาม จุดที่สี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ มุมปากค่ะ แก้มนะคะ ท่านี้จะช่วยทำให้หน้าเรียวนะคะ แก้มบนค่ะ กดจุดรีดน้ำเหลืองค่ะ ปีกจมูกค่ะ จุดนี้จะทำให้หน้ายกกระชับนะคะ หัวตา กลางตานะคะ ไปที่หางตา เสร็จแล้วเรารีดนะคะ รีด เดนน้ำเหลืองเดนของเสียออกนะคะ จุดที่สองหัวคิ้วนะคะ หัวคิ้ว ไปที่หางคิ้วค่ะ แล้วเราก็เดนรีดออกนะคะ จะทำให้หน้าเรามีการขับของเสียนะคะ รีดออกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วไปที่ขมับนะคะ แล้วเราก็เดนของเสียออกจากหน้านะคะ หน้าผากนะคะ จุดนี้นะคะ ขยับขึ้นมาข้างบนนะคะ วิธีการทำแบบนี้จะช่วยขับของเสียขับน้ำเหลืองนะคะ ขมับค่ะ เสร็จแล้วเรารีดออกนะคะ วิธีการนวด ก็จะเราก็จะใช้เทคนิคการนวดแบบนี้นะคะ ยกกระชับขึ้นนะคะ นวดเป็นวงกลมสามเหลี่ยม ให้มัดกล้ามเนื้อของเรานะคะ มีความแข็งแรง เวลาเรานวดหน้ากล้ามเนื้อเราจะขยับ พอกล้ามเนื้อขยับเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ช่วยในการเร่งสลายไขก้อนไขมัน ก้อนน้ำเหลืองที่ค้างค้างอยู่ที่หน้าเรานะคะ แล้วก็ใช้ส้นมือของเราตรงนี้นะคะ รีดออก
เปิดประตู
รีดออก
กับข้าวมาแล้วครับ
รีดออกนะคะ รีดออกแบบนี้นะคะ
อยู่ทางไหนนี่กับข้าวมาแล้ว
พอรีดออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ รีดไขมันออกนะคะ